สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพุธที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ วันนี้ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงค่ะ
หกนาฬิกาครับตื่นมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับเรื่องเล่าเช้านี้นะครับวันนี้เราเริ่มต้นที่โรงพยาบาลศิริราช
ค่ะที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มีประชาชนมีคณะบุคคลเดินทางไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดทั้งวันค่ะ พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้และสิ่งของต่างๆด้วยนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับก็ว่ากันเลยนะครับเรื่องราวของข่าวสารนะครับโดยเฉพาะหลังแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่พม่า
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น mainshock หกจุดแปด ริกเตอร์นะครับใกล้กับเมืองชเวโปแล้วก็เกิด
ค่ะ
อาฟเตอร์ช็อค ขึ้นหลายที
อืม
เมื่อวานนี้เช้าก็ยังมี อาฟเตอร์ช็อค
ใช่
ห้า ริกเตอร์กว่าๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นั่นอาจจะทำให้ชาวบ้านที่อยุธยาที่บางบานไปเข้าใจว่าแผ่นดินไหวแล้วบ้านเกิดทรุดตัวลงไป เช้ามืดของเมื่อวานนี้เกิดเหตุริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งทิศใต้ พื้นที่หมู่สามตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานอยุธยา ทรุดตัวเป็นแนวยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ลึกลงไปหกเมตร บ้านคอนกรีตเสริมเหล็กของนางวิเชียรเปี่ยมแพร่อายุห้าสิบห้าปี ปลูกสร้างอยู่ริมตลิ่งทรุดตัวพังทลายลงแนวตามแนวตลิ่ง โครงสร้างก็เสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ เสาคานและพื้นคอนกรีตหัก นางวิเชียรซึ่งต้องรีบว่าจ้างช่างมาระดมรื้อถอนหลังคาโครงสร้างที่มีน้ำหนักออกเพื่อลดน้ำหนัก ไม่ให้บ้านเนี่ยมันทรุดตัวพังทลายลงไปมากกว่านั้น แล้วก็ยังมีบ้านน้องสาวของคุณวิเชียรที่ปลูกติดกันเสียหายจากแนวตลิ่งทรุดไปอีกหลังหนึ่ง ก็ต้องจ้างช่างมารื้อระเบียงให้พ้นการพังทลายของแนวตลิ่ง นี่ฮะ ตัวนางวิเชียรเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าเช้ามืดกำลังนอนอยู่ในบ้านหลังใหญ่ตกใจเลยนะครับเพราะว่าตัวบ้านสั่นไหวอย่างรุนแรง ทีแรกนึกว่าเป็นแผ่นดินไหว เพราะเพิ่งจะดูข่าวความเสียหายจากแผ่นดินไหวในพม่ามาก่อนนอน นี่ฮะก็เหมือนกับว่าก่อนนอนดูข่าวแผ่นดินไหวตื่นมารู้สึกตัวบ้านสั่นเลยเนี่ยนะ
ใช่
ออกมาดูพบว่าบ้านที่ปลูกสร้างไว้ริมตลิ่งพังทรุดตัวลงไปตามตามแนวตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา เสาตอหม้อของบ้านจมอยู่ในน้ำอย่างเหลือเชื่อ ทั้งที่แนวตลิ่งบริเวณนี้ไม่เคยเกิดอาการทรุดตัวมาก่อน
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยค่ะแนวตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาหลายสิบจุดด้วยกันก็อยู่ในขั้นวิกฤตนะคะคือทยอยพากันทรุดตัวลงไปเนี่ยค่ะเบื้องต้น ผู้สื่อข่าวไปสังเกตสภาพน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงเร็วผิดปกติแนวริมตลิ่งก็เลยปรับตัวไม่ทันนะคะ
นี่แหละฮะฟังเสียงดูครับ
ตีสองได้มั้งลุกมามันเสียงดังลั่นกระจกก็แตกลั่นเป๊ะป้าเป๊ะป้าแล้วก็กระเบื้อง
อ่า
มันก็ลั่นดังอย่างหรือว่ารถชนก็ดุ้งตื่นมา
อ่า เหรอ
มาดูแล้วก็ไอ้นี่แท้เป็นตลิ่งพัง ทรุดไปหมดเลย
อ่า เคยเคยเกิดมาก่อนไหมที่นี่
ไม่ไม่เคยเกิดแล้วยังไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะพังได้ยังไงเพราะ มัน สร้างไว้ว่ามันจะไม่ไม่เป็นไรละมั้งว่าเอาไว้ดูเล่นนั่นมัน ก็พังมา ไม่เคยคิดว่าจะพังนั่นเลยเพราะมันไม่ได้เป็นที่สูงอะไรใครใครเขา เป็นที่ต่ำ
หรือทำไมอ่ะ
แล้วเพราะว่ามันทรุดตัวลงไปค่ะน่ะยุบตัวไปหมดเลย
เหรอ
พังเมื่อคืนตอนตีสี่อ่ะเสียงพ่อมาเรียกพอตื่นมาอ้าวบ้านยุบตัว
โอ้ โอ้ แล้วหลังโน้นเป็นไงหลังโน้นอ่ะ
หลังนู้นพังหมดทั้งหลังเลยอ่ะยุบลงไป
เหรอเห็นว่าตอนยุบอ่ะ
ไม่เห็นค่ะเห็นก็บอกว่ากระจกมันลั่นเป๊ะๆตอนตีสี่ตีห้าค่ะ
น่ากลัวไหม
ก็เสียวเหมือนกันล่ะค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหน่ากลัวมาก
ใช่
ธรรมชาติไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะฮะ
สุดไปเลย ค่ะ
น้ำเยอะก็ตลิ่งพังแบบหนึ่งพอน้ำแล้งก็ตลิ่งพังอีกแบบหนึ่ง แล้วนี่ จู่ๆก็เป็นภาพอย่างที่เห็น แล้วหรือแล้วยังไงต่อเนี่ยนะฮะโอ้โหดูภาพ
อืม
ถ้าเรานอนอยู่ในน้องใบ
ใช่น่ากลัวนะคะ
ออกมาคงช็อกอะ
ใช่
ออกมายืนตรงระเบียงอุ้ยมาอยู่กลางน้ำได้ยังไง นะครับ อ่ะดินฟ้าอากาศแปรปรวนเล็กน้อยนะครับเมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครก็อย่างที่ทราบกันนะฮะอากาศก็ยังขมุกขมัวอยู่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหน้าอะไรกันแน่
<laughs>
นะฮะจะบอกว่าร้อนก็ไม่เชิงคือตัวเนี่ยร้อนแต่มองดูเอ๊ะก็ไม่ใช่
ฟ้ามันครึ้มๆอ่ะ
นะฮะ
ค่ะ
จะบอกว่าฝนก็ไม่ใช่
มันก็ไม่ได้ตกหนักซะทีเดียว
นะฮะมีอย่างมากก็รู้สึกเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ได้ตก
ค่ะ
จะบอกหนาวก็ไม่เชิงอีก
เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้หนาวเต็มที่
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงยังไงแน่แต่ที่พิจิตรเนี่ยเมื่อวานนี้มีพายุฝนพัดบ้านเรือนได้รับความเสียหายไปกว่าสามสิบหลัง ในเขตตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งก็เป็นจุดตำบลที่เคยเกิดน้ำท่วมค้างนานที่สุดจุดหนึ่งของจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ยังไม่ต้องนับรวมเรื่องของต้นไม้ขนาดใหญ่ศาลาที่ล้มพังเสียหายเสาไฟฟ้าแรงสูงที่หักโค่นหลายจุดนะคะแล้วก็มีต้นมะขามขนาดใหญ่ถูกกระแสลมพัดหักโค่นลงมาทับรถไถนาเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรแล้วก็มีรถจักรยานที่จอดอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ก็พังเสียหายไปด้วยนะคะสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองแล้วก็หมู่ที่เก้าของตำบลรังนกอำเภอสามงามเบื้องต้นเนี่ยบ้านเรือนเสียหายสามสิบหลังคาเรือนนะคะ
อุ้ย นี่ฮะ เผลอไผนี่ก็ไม่ได้เลยเหมือนกันเจอพายุลมแรงอย่างที่เห็นในภาพ อ้าว ไปดูต่อนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะฮะพระทะเลาะวิวาทในท้องที่ดินแดง
อืม
ตำรวจดินแดงพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุวัดพรหมวงศารามหรือวัดหลวงพ่อเนน ตรงนี้เองครับซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบเจ็ดเขตดินแดง ไปถึงพบศพพระสมภพแสนสุขนอนเสียชีวิตหน้ากุฏิชั้นหนึ่ง พระสมภพถูกแทงบริเวณหน้าอกและตามร่างกายเนี่ยสิบเจ็ดแผล ย้ำว่าสิบเจ็ดแผลนะฮะ เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยสิบเจ็ดแผล
ค่ะ
ตำรวจสอบสวนพระที่เห็นเหตุการณ์รูปหนึ่งชื่อพระสมพลบอกนะฮะว่าขณะหลับอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พอเปิดประตูออกมาพบพระอนบ พระอนบเป็นผู้ใช้ อาวุธแทงพระสมภพจนมรณภาพ แล้วพระอนบก็รีบเปลี่ยนชุดเป็นฆราวาสหลบหนีไป นี่ฮะ ตำรวจสอบสวนพยานแวดล้อมได้ทราบแต่เพียงว่าช่วงกลางวันเนี่ยพระสมภพที่มรณภาพ กับพระอนบซึ่งเป็นฝ่ายแทงเนี่ยมีปากเสียงกันตอนกลางวัน ก่อนจะมาเกิดเรื่องชกต่อยแล้วก็ใช้มีดแทงกันจนเสียชีวิต นี่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาไปฟังเสียงพระร่วมวัดที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ไม่รู้นะคือเขาเป็นคนเงียบๆไงอนบอ่ะคือเขาเป็นคนเงียบๆเขาไม่รู้ว่าค่อยๆแบบคุย
แล้วก่อนหน้านี้ทะเลาะกันก่อนไหม
ไม่มีไม่ทะเลาะกันก็ยังเห็นคุยกันอยู่ ก็คุยกันอยู่กลางวันก็ยังเห็นคุยกันอยู่
คุยเกี่ยวเรื่องอะไรคุย
ก็คุยกันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็คุยออกกิจนิมนต์อะไรก็ไม่คุยก็คุยกันทั่วๆไปอะไรเงี้ยเห็นแล้วถึงก็ก็ ปึ้งปึ้งปังปังปังแล้วเปิดประตูก็เห็นนอนหายใจ แต่เขาเรียกห้องข้างๆไงเรียกบอกให้ช่วยด้วย แต่ตอนนั้นเขาออกมาเขาก็วิ่งไปแล้วแต่เขาแทงแล้วมั้งไม่รู้คนคนคนที่ไปเป็นพยานเขาบอกนะ
นี่ฮะ
อืม
โอ้โหสิบเจ็ดแผล
ใช่
มรณภาพ ทั้งฝั่งพระที่ถูกแทงแล้วก็พระที่เป็นฝ่ายแทงนี่หลบหนีไปใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะตำรวจตามตัวอยู่ อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็กลางดึกที่ผ่านมาเกือบเกือบเที่ยงคืน ตำรวจโรงพักเมืองลำปางพร้อมกับสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งของที่นั่นไปที่หน้าวัดนางเหลียวอยู่ที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง หลังรับแจ้งจากพระเณรที่ในวัดวัดนางเหลียวว่ามีวัยรุ่นเอามาปืนเอาปืนมายิงกัน ใกล้ๆกับวัด หลายนัด ที่นี่ไม่ได้พระเณรก่อเหตุนะฮะคือพระเณรเดือดร้อน
นอนจำวัดไม่ได้นั่นเองค่ะ
ไปถึงเนี่ยนะฮะพบนายปรีชาวัชวงศ์อายุยี่สิบห้าปียืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่พร้อมภรรยาและเล่ากับเจ้าหน้าที่ว่าตัวเองเนี่ยถูกวัยรุ่นสิบห้าคน ใช้มอเตอร์ไซค์หลายคันมาจอดหน้าบ้านแล้วใช้ปืนยิงเข้าใส่สองนัดแล้วก็ปาขวดใส่บ้านตนเนี่ยนะฮะ ตนเองก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพรรคพวกที่รู้จักกันและทำงานเป็นคนปล่อยเงินกู้ร้อยละยี่สิบในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางออกมาช่วย
ใช่
เรียกว่าตามพวกนั่นแหละ
ค่ะ
ต่อมาตำรวจรับแจ้งว่ามีกลุ่มวัยรุ่นใช้มอเตอร์ไซค์ประมาณยี่สิบคันและรถยนต์อีกประมาณสามคัน กำลังขี่รถไล่กันไปคือยิงกันเนี่ยนะฮะหรือบี้กันเนี่ย ไปทางวัดศรีล้อมซึ่งไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนัก ตำรวจตามไปถึงบริเวณหน้าวัดพบมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไม่ติดป้ายทะเบียนล้มอยู่ข้างทาง ห่างออกไปพบชายคนหนึ่งอ้วนนอนอยู่กลางถนน เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมจะเห็นภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ชื่อนายบัญญัติบูริฐานอายุสามสิบสองปี นอนร้องโอดโอยอยู่ในสภาพใบหน้าบวมปูด ใกล้กันก็พบซองปืนภาพเมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ
นี่แล้วก็จะมี
แล้วก็ชายคนหนึ่ง
ชื่อนายบัญญัตินอนอยู่ที่กลางถนน
บัญญัติ บูริฐานนะฮะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพ ห่างออกไปสักสามเมตร พบเก๋งฮอนด้า หน้ารถเนี่ยพบหมายถึงที่หน้ารถเนี่ยนะฮะพบปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ตกอยู่หนึ่งกระบอกด้วยมีกระสุนพร้อมใช้งานนี่แหละบัญญัติ
นี่แหละนี่แหละค่ะ
สอบสวน นายสารโรจน์วงสุรินทร์ รับว่าตนเองขับรถไล่ติดตามกลุ่มวัยรุ่น ที่ไปเอาปืนมายิงใส่บ้านพรรคพวก มาทันที่บริเวณนี้
อืม
ก็เลยตัดสินใจขับรถยนต์เนี่ยเบียดรถจักรยานยนต์ของบัญญัติจนล้มลง จากนั้นพวกตนลงไปดูก็พบว่ามีปืนกระเด็นออกมาจากตัวนายบัญญัติที่นอนร้องโอดโอยอยู่ก็รีบแจ้งตำรวจ กับกู้ภัย
ค่ะ
กู้ภัยก็นำตัวบัญญัติส่งโรงพยาบาลและอายัดตัวไว้ดำเนินคดีในข้อหาพกพาอาวุธปืน
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ฝั่งแก๊งเงินกู้ความจริงก็เป็นเป้าหมายของตำรวจเหมือนกันที่ถูกตามมาช่วยพรรคพวกเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ก็พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวคู่กรณีเอาไว้ได้ก็คือนายบัญญัติเนี่ยนะคะ หนึ่งในกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะเข้าไปทำร้ายตัวนายบัญญัตินี่แหละแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็กันทั้งหมดให้ออกไปรอที่อื่นนะคะ แล้วก็ตำรวจเนี่ยทราบว่าแก๊งเงินกู้นี้จอดรถแล้วก็รอพักพวกอยู่ที่บริเวณหน้าวัดประตูต้นพึ่งก็เลยเดินทางไปตรวจสอบก็ไปพบกับรถเก๋งสีน้ำเงินจอดอยู่
อืม
ข้างในก็มีแก๊งเงินกู้อยู่สักประมาณห้าคนด้วยกันก็ขอตรวจค้นพบว่ารถคันนี้เป็นของนายชันชัยโฉมศรีมีบัตรหนังสือพิมพ์พิทักษ์ชาติแขวนอยู่ที่หน้ารถด้วยนะคะ
ครับ
นายชันชัยโฉมศรีนี่ระบุชื่อเอาไว้ในนั้นว่าเป็นตำแหน่งผู้สื่อข่าวจังหวัดปทุมธานีตรวจพบในรถมีปืนสั้นบีบีกันสีดำหนึ่งกระบอกกุญแจมือหนึ่งคู่ก็ตรวจยึดเอาไว้แล้วก็ควบคุมตัวทั้งห้าคนไปที่โรงพักเมืองลำปางค่ะ
อ่า นี่
คือตัวแก๊งเงินกู้ที่ไปไล่ล่าเองก็สิบห้าคนต้องไปทำประวัติไว้ที่โรงพักเมืองลำปางเหมือนกันนะคะ
คือรักเพื่อนอ่ะ
อืม
พรรคพวกตามมาแล้วไปบี้มอเตอร์ไซค์นะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะตำรวจก็ทำทำประวัติแต่ฝั่งของฝ่ายที่ไปยิงใส่บ้านชาวบ้านแล้วก็เอาขวดปาใส่คนหนึ่งเนี่ยเจ็บที่เหลือไม่รู้หายไปไหน นะฮะ อ่ะวันนี้ลองเล่นเล่นข่าวตามเวลานะครับเมื่อคืนนี้อีกเหมือนกันนะฮะ ห้าทุ่ม ตำรวจโรงพักเมืองพัทยารับแจ้งเหตุจากสายตรวจนะฮะว่าควบคุมตัว กระเทยคนหนึ่งก่อเหตุล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวต่อหน้าต่อตาเลย
อืม
ที่ ถนนเลียบชายหาดปากซอยสิบสามชายหาดพัทยาที่หนองปลือ ไปถึงเนี่ยพลเมืองดีกับสายตรวจกำลังช่วยกันจับตัวนายสุรสิทธิ์ใจมาอายุยี่สิบสามปีเป็นคนจังหวัดแพร่นะน้องไบรท์
ค่ะแต่ว่าไปก่อเหตุที่พัทยาเป็นสาวประเภทสองนะคะก่อเหตุล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวของกลางที่ได้ก็มีกระเป๋าตังค์ข้างในมีทรัพย์สินเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งแล้วก็มีเอกสารสำคัญต่างๆด้วยทราบชื่อก็คือมิสเตอร์อานันต์คูมาอายุสี่สิบหกปีสัญชาติอินเดียเหยื่อเหยื่อ
อันนี้คือเหยื่อ
ยืนยันชี้ไปที่คนนี้แหละค่ะนายสุรสิทธิ์นะคะว่าคนนี้แหละเป็นคนก่อเหตุทางตำรวจบอกว่าสั่งการให้ตำรวจสายตรวจกับตำรวจอาสาเนี่ยไปซุ่มดูเลยพฤติกรรมพวกแก๊งกระเทยที่ชอบก่อเหตุล้วงกระเป๋าชาวต่างชาติรวมไปถึงแก๊งมอมยารูดทรัพย์ด้วยไปซุ่มอยู่แถวแถวริมหาดพัทยาตลอดตั้งแต่ช่วงสายเลยนะคะทีนี้ตอนที่ตำรวจสายตรวจกำลังเข้าจับกุมเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วคนร้ายเนี่ยมีสองคนหนีไปได้หนึ่งคนเป็นสาวประเภทสองเหมือนกันหนีไปได้อย่างหวุดหวิดเลยก็แน่นอนนำตัวนายสุรสิทธิ์ใจมาสาวประเภทสองคนนี้มาสอบสวนขยายผลต่อนะคะ
อืม อืม อ่ะ นี่ตีสามที่ผ่านมานะฮะ
มามุกเดียวตลอด มึงตกลงมึงใครกันแน่ ไอ้กระเทยกันเหม็นมันก่อนก็บอกมาคนเดียว
อ้าว และอุบัติเหตุนะครับตีหนึ่งครับที่บางปูสมุทรปราการนะครับ